สวัสดีทุกคน สวัสดีพี่น้อง มาใส่ปุ๋ยซอยยายดาวนะพี่น้อง ยายดาวมาใส่ปุ๋ย ใส่ทั้งสองอย่าง ทั้ง มะพร้าว ทั้ง ส้มโอ ปุ๋ยสองสูตรผสมกัน ทุกคน นี่ค่ะ เร่งดอก บำรุงลูก นี่ นี่ค่ะ ก็จะใส่รอบๆ รอบๆค่ะ อย่าใส่ อย่าใส่ถึงโคน ก็จะใส่รอบไป ไม่ใส่ถึงโคนนะคะ เอาแล้วหอมดอกมาจากไหนแล้วไม่ใช่เป็นดอกแล้วนะ นี่ นี่ นี่ใส่รอบต้นค่ะทุกคน ใส่รอบต้นประมาณสองเมตรนะคะ ให้มันออกจากต้นมาประมาณสองเมตร นี่ค่ะ เขาจะเป็นดอกอยู่ ใกล้ๆบ้าน เขาขาดความอบอุ่น ถ้าไกลบ้านเขาจะไม่เป็นลูกเป็นดอกเลยค่ะ ดู เขาจะงามมากเลย งามแต่ไม่เป็น ไม่เป็นดอก ผึ้งเอ้ยอย่าต่อยนะ <laughs> เดินผ่านรังผึ้ง เอ้ยแม่เต็มหมดเลยทุกคน เนี่ย นี่ค่ะ ถ้าไกลบ้านเขาจะไม่เป็นดอกเป็นลูกเลยค่ะทุกคน จะเป็นแต่อยู่ใกล้ๆบ้าน ส้มโอขาดความอบอุ่น นี่ค่ะ ก็จะใส่ปุ๋ย นี่ค่ะ ไปไก่ใกล้โคนมัน หญ้า เราใส่หญ้า หญ้ายัง เด็ดเลยแล้วเรา โอ้โห หญ้ายังตุยเลยแล้วเราล่ะ <laughs> แล้วไอ้ ส้มโอล่ะคะ ส้มโอก็ต้องตุยเหมือนกัน ถ้าไปโดนต้นเขานะ โอ้ย ค่ะ เนี่ย มันจะเป็นตั้งแต่ ตั้งแต่ระยะนึงไปถึงบ้าน ดู ดูระยะนู้นไปถึงบ้าน แล้วก็ ทางนี้จะไม่เป็นค่ะ ทั้งสองล็อกเลย ทางนี้จะไม่เป็นลูก แต่จะเป็นลูกแต่ นี่ค่ะ ดู เดี๋ยวเดี๋ยวดาวพาเดินไปดูนะคะ นี่ ไม่ใช่ค่ะทุกคนค่ะ ยายดาวเห็นปุ๋ยอะไรไม่รู้เหลือไว้ ทีนี้ยายดาวเอาลองมาลองมาใส่ลองดู ทีนี้ก็เป็นดอกละโหกออกมา เดี๋ยวยายดาวจะพาไปดู มาชมบรรยากาศในสวนด้วยนะคะทุกคน ก็จะเหลือปุ๋ยอยู่ นิดนึง ผสมกันไม่รู้อะไรต่อมีอะไร ทีนี้ยายดาวก็เลยเอามาใส่ข้างบ้านค่ะทุกคน เนี่ยดูนะ หมดแล้วค่ะรุ่นนี้รุ่นรุ่นนี้หมดแหละ เหลือแต่รุ่นใหม่ นี่ค่ะ ตาลายไหมคะทุกคนตาลายไหม ยายดาวพาเดินช้าๆไม่ใช่เดินไวแต่มัน อันนี้ปวกกินตาย ตุยเลยค่ะทุกคนปวกกินตุยเลยทุกนะ ไม่เป็นเลยฝนเป็น ไม่ได้ใส่ปุ๋ยสูตรนั้น ไม่รู้ยายดาวผสมอะไรต่อมีอะไรเอามาใส่ เอามาใส่เนี่ยค่ะตั้งแต่เริ่มจากต้นนี้แล้วก็ฝั่งนู้นฝั่งนู้นนะคะ ดูจะเป็นดอกมากเลยเห็นไหม เริ่มจากต้นนั้นฝั่งนู้นเริ่มจากต้นนั้น ยังปุ๋ยนิดนึงทีนี้ไม่รู้ผสมไว้แต่ตอนไหน แล้วลองเอามาใส่ลองดูทุกคนดูจ้ะดู ดูเขาออกดอกทุกคน ดูดอกเขาจ้ะ นี่ค่ะ แต่แต่นี่ไปนี่ดอกทั้งนั้นเลยค่ะ ดู นี่ค่ะพามาดูนะคะ ว่าเออแปลกจังนี่รอยปุ๋ยยายดาวใส่ยายดาวโมโหที่ฝนตกแล้วทีนี้มันร่วงหมด มันร่วงหมดยายดาวก็โมโห ก็เลยมีปุ๋ยอะไรเออปนปนกันเลยนี่กะเดี๋ยวมาใส่ทุกคนค่ะ ดู ดูค่ะ ฝนเด้ออย่าฝ่าตกลงมาเด้อ ตกลงมาเรียบร้อยเลยค่ะ งวดก่อนก็หกเจ็ดต้น ฝนตกทีเดียวไปหมดเลย นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นดอกเป็นลูกแล้วค่ะเป็นลูกเล็กๆไม่รู้จะร่วงหมดไหม ใต้โคนเขาจะแห้งมากเลย ไม่กล้ารดน้ำค่ะถ้าเป็นดอกรดน้ำเดี๋ยวมันจะร่วง นี่ค่ะ ดู เจอปุ๋ยอะไรเข้าไปไม่รู้ <laughs> ปุ๋ยมั่ว สูตรมั่วของยายดาว ยายดาวสูตรมั่ว เออ สูตรมั่วได้ผล ดูค่ะ นี่ ก็จะมีสัก สิบสองสิบสามต้นค่ะ ที่ที่เป็นลูกอย่างเงี้ย ที่เป็นดอกอย่างเงี้ย เป็นดอกดกแบบเนี้ย นี่ค่ะ ตัวนี้ไม่เท่าไหร่ ตัวนี้เพิ่งเป็นลูก เพิ่งหมดลูก ตัวนี้ไม่ไม่ดอกเท่าไหร่ เพิ่งหมดลูกค่ะทุกคน ยายดาวเพิ่งเด็ดไปสองสามวันเลย ดูต้นนี้ค่ะ อืมทุกคนค่ะ ดูค่ะ โอ้ยไม่รู้ปุ๋ยสูตรอะไรทุกคน สูตรมั่ว <laughs> รวมกันมั่วตัวหมด อืม สูตรมั่วตัวตัวเนี่ยอืม ทุกคน แทบจะเป็นดอกแทบทุกทุกกิ่งเลยนะทุกคนนะคะ อย่าให้เป็นเยอะจ้ะ ฝนตกลงมาก็ไปหมดแหละ ดูทรงแล้ว เพราะว่าวันนี้ก็มืดนะ วันนี้มืดอากาศมืดมากเลย ดู ก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ